ไม่รู้เรื่องเลย เอามาทำอะไรกันครับเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย เขาบอกขาประจำเมื่อกี้รปภเขาบอกขาประจำเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มาดีกว่าจะได้เงิน
เขาบอกการท่าเรือนี่ขาประจำนะ โอเค เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนายเดินตามมาดิ
เอาเดินเอาป้ายป้ายมาก่อนคนป้ายป้ายขึ้นหน้ามา
ไปเชิญเชิญลงลงเลยป้ายเลย ไปตรงบันไดอ่ะไปตรงบันไดเลย
อันนี้ขึ้นไหนอันแรกใช่ไหม
นะครับมายื่นเรื่องเพิ่มเติม จากการที่ ดี เอส ไอ ได้รับเป็นคดีสอบสวนแล้วในคดีเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพการท่าเรือ นะครับ โดยเขาทาง ดี เอส ไอ เนี่ยรับสอบสวนมาตั้งแต่ ปี หกห้านะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องก็ยังเงียบอยู่นะยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลย ทีนี้วันนี้ผมมา ชี้ประเด็นสำคัญเลยนะครับ ว่าคดีนี้มันมีความชัดเจนยังไงถึงได้มาร้องให้ ให้ที่เนี่ยนะตรวจสอบเป็นคดีพิเศษเกี่ยวกับการฟอกเงิน